สวัสดีครับ คลิปนี้ สาธิต ระบบบริหารจัดการฟิตเนสนะครับ ปัจจุบันเวอร์ชัน 4.6.2 นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ จากเมนู สมัครสมาชิกขายสินค้า นะครับ ธรรมดา ซึ่งปกติของเวอร์ชัน พื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีหน้าเอกสารหน้าเดียวไม่มีอะไร นะครับ ก็คือหมายถึงว่าการรับเงินนะครับ ก็คือเลือกระหว่าง เงินสด และบัตรเครดิต นะครับ เงินสดและบัตรเครดิต ในเวอร์ชันนี้นะครับจะมีหัวข้อ 2 ขึ้นมานะครับ สมัครและขายสินค้า 2 นะครับ จะมีหน้าของวิธีการชำระเงินขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ยอดการชำระเงินนะครับ ว่าจ่ายเป็นเช็คเท่าไหร่ เงินสดเท่าไหร่ บัตรเครดิตเท่าไหร่นะครับ แยกกันเป็น 3 ช่องเลย นะครับ เพื่อเกิดในกรณีที่ ลูกค้านะครับชำระเป็น เงินสดแล้วก็บัตรเครดิตด้วย หรือว่ามา สมัครเป็นหมู่คณะนะครับ หรือเป็นครอบครัวหรือเป็นก๊วน นะครับ ยอดเงินสูงก็อาจจะจ่ายเป็นเช็คได้นะครับ โปรแกรมก็เปิดช่องรองรับเอาไว้ อีกหัวข้อหนึ่งของข้อมูลหลักนะครับ ข้อมูลรหัสเรียกเก็บเพิ่มแล้วก็ส่วนลด นะครับ รหัสเก็บเพิ่มส่วนลดนะครับ การกรอกข้อมูลนะครับ ลดน้อยถอยลงไปนะครับ เอาให้การกรอกง่ายขึ้น นะครับ เลขเพิ่มจะขึ้นต้นด้วย ext นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของส่วนลด นะครับ ก็เป็น DISC หรือก็คือ discount นะครับ การกรอกจะสังเกตว่า น้อยลงกระชับขึ้นง่ายต่อการทำงาน มาดูหัวข้อใหม่ของในเรื่องของการสมัครสมาชิกแล้วก็ขายสินค้า นะครับ ในส่วนแถบของสีชมพูอันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการ ลูกค้าที่เป็นเงินสดหรือขาจรนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นสมาชิก มีการทำงานอยู่ 2 แบบ ก็คือปุ่มที่ 1 การสร้างใบเสร็จเพื่อรองรับในการที่ลูกค้าท่านนั้นจะมาซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มโปรตีนหรือชุด นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะซื้อแพ็กเกจรายวันก็ได้นะครับ โดยเราสร้างปุ่ม ใบเสร็จใหม่ นะครับ ปุ่มที่ 1 แล้วปุ่มที่ 2 อันนี้มีไว้ทำไม ก็คืออันนี้จะเป็นเหมือน shortcut ที่รวบรัดหน่อยว่า สร้างใบเสร็จอันใหม่แล้วก็ซื้อแพ็กเกจรายวันเลยในปุ่มเดียวกัน นะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เราเลือกว่า บันทึกเก็บเงิน นะครับ ซึ่งเป็นอันใหม่ขึ้นมาก็คือบันทึกเก็บเงินลงเวลา นะครับ แบบพิมพ์แล้วก็แบบไม่พิมพ์ จากเดิมเราจะเป็นบันทึกเก็บเงิน แล้วก็ไม่พิมพ์กับบันทึกเก็บเงินพิมพ์ นะครับ อันนี้เพิ่มมาว่าบันทึกแล้ว ลงเวลาการรับบริการได้เลยทันที อันนี้ก็คือเพิ่มความสะดวกนะครับ ลองมาดูหัวข้อที่1นะครับ กดปุ่มสร้างใบเสร็จใหม่ลูกค้าเงินสดนะครับขาจร ข้อมูลชื่อลูกค้าเงินสดนะครับจะขึ้นเป็นตรงนี้นะครับไม่ได้ระบุชื่อเป็นใครแต่ว่าจะเขียนเอาไว้เลยว่าวันนี้วันเวลานี้เลยนะครับ หากเราต้องการระบุชื่อลูกค้านะครับ ก็สามารถจะระบุลงไปได้ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อการติดต่อนะครับ อาจจะเป็นอีเมลเป็น LINE ID เพื่อแจ้ง ข้อมูลข่าวสาร จากนั้นเราก็สามารถที่จะมาเลือกฝั่งนี้นะครับ ว่าจะขายอะไร ตัวอย่างเช่นขายแพ็กเกจรายวันนะครับ ฟิตเนส 150 บาทบันทึก นะครับ เหมือนเดิมว่าเราจะเลือกที่จะบันทึกเก็บเงิน หรือบันทึกเก็บเงินลงเวลานะครับเราไม่พิมพ์ลองทดสอบนะครับ อันนี้คือบันทึกเก็บเงินแล้วก็ลงเวลาด้วยนะครับ ยืนยันนะเสร็จเรียบร้อย ลองออกไปดูในหัวข้อของการลงเวลารับบริการนะครับ ลูกค้าขาจรได้ทำการลงเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย กลับไปหน้าเดิมนะครับ ในหน้าเดิม ลูกค้าเงินสดขาจรซื้อแพ็กเกจรายวัน เรากดไปนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับว่า รายละเอียดอื่นๆจะเหมือนกัน ชื่อลูกค้าก็จะเป็นลูกค้ารายวัน นะครับ ลูกค้ารายวัน แล้วก็ วันเวลาที่เราสร้างข้อมูล นะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดที่ลูกค้าซื้อเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจรายวันโดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องเลือก นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกบันทึกเก็บเงิน พิมพ์หรือไม่พิมพ์ แล้วก็บันทึกเก็บเงิน จะลงเวลาหรือไม่ลงเวลาก็ได้ด้วย นะครับ ลองลงเวลานะครับ ยืนยัน นะครับ บันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ในอีกหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับการชำระเงินนะครับ เราสร้างใบเสร็จ โดยการ เลือกสมาชิกนะครับ แล้วก็ขายแพ็กเกจ ตัวอย่างนี้ยอดเงินนะครับ สมาชิก สมัครรายปี 12,000 บาทนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่หมดอายุเรียบร้อยแล้ว เราบันทึก นะครับ ในการชำระเงินนะครับ เลือกได้ว่าชำระเงินสดหรือบัตรเครดิตนะครับ สำหรับกรณีที่ลูกค้าชำระเงินแบบ 2 ประเภทนะครับ อาจจะจ่ายเป็นเงินสด 2,000 บาท นะครับ แล้วก็จ่ายบัตรเครดิตนะครับ 10,000 บาท วิธีการชำระให้เราเลือกเป็นเงินสดนะครับ บวกบัตรเครดิตนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ทำการบันทึกปกตินะครับ บันทึกแบบ พิมพ์หรือไม่พิมพ์ นะครับ พิมพ์หรือไม่พิมพ์ หรือ ลูกค้าจะรับบริการเลยนะครับ เราก็เก็บประวัติว่าเริ่มใช้บริการก็ให้ บันทึกเก็บเงินลงเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เลือกพิมพ์หรือไม่พิมพ์ นะครับ ตัวอย่างเช่น บันทึกเก็บเงินลงเวลานะครับ ไม่พิมพ์ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็คือแสดงว่าลูกค้านะครับ คุณสมศักดิ์มานานเนี่ยมี ประเภท สมาชิกมากกว่า1นะครับ ก็คือให้เราดูว่า เลือกให้ถูกต้องนะครับ รายการนี้ที่เราสมัครก็คือ 1 ปีนะครับ ก็ยืนยันเรื่อง 1 ปี เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปตรวจสอบข้อมูลการลงเวลา นะครับของคุณสมศักดิ์มานานนะครับ เสร็จเรียบร้อย ในหน้าของรายงานและสอบถามข้อมูลนะครับ ลองมาดูในเรื่องของรายรับเรียงตามวันที่ก่อน นะครับ ของคุณสมศักดิ์ ก็จะเป็นเงินสดบวกบัตรเครดิตนะครับ 2,000 10,000 แล้วก็รวมยอดเป็น 12,000 บาท